เผยข่าวลือ HONOR Magic V ทู Lite เริ่มพัฒนาแล้ว ใช้ชิป Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง คาดเป็นสมาร์ทโฟนจอพับที่ถูกที่สุดในจีน เรียกได้ว่า Honor เริ่มขยายกลุ่มสมาร์ทโฟนจอพับของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆนะครับล่าสุดก็ได้มีข้อมูลว่าตอนนี้ Honor กำลังพัฒนาสมาร์ทโฟน กำลัง กำลังพัฒนาสมาร์ทโฟนจอพับเพิ่มอีก สอง รุ่น และคาดว่าเราจะได้เห็นในช่วงปลายปีนี้ครับ โดยหนึ่งในนั้นก็คือ HONOR Magic V ทู รุ่นลด รุ่นลดสเปค ที่อาจจะใช้ชื่อว่า HONOR Magic V ทู Lite หรือ Magic V ทู Youth Edition ตามรายงานระบุว่ารุ่นนี้จะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง แทน Magic V ซึ่ง Magic V ทู ใช้ Snapdragon แปด Gen สอง ครับ และที่น่าสนใจก็คือรุ่นนี้จะมีราคาเปิดตัวที่ประมาณ ห้าพัน หยวน หรือประมาณ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท